ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับอยู่ที่หาดทรายขาวนะครับจังหวัดสตูลนะครับซึ่งตอนนี้เราจะมา ดำน้ำดูปะการังนะครับโดยใช้สน็อกเกิลนะครับดูน้ำ ดูปะการังนะครับดู ปลาครับปลาการ์ตูนปลาเล็กๆนะครับหรือบางทีโชคดีอาจจะได้เห็นเต่านะครับเห็น สัตว์ทะเลนะครับเห็นปะการังนะครับตอนนี้เรามาดำน้ำนะครับสน็อกเกิลก็คือดำ ไม่ได้ดำลึกนะครับก็คือดำบน ผิวน้ำนะครับ คือที่หาดทรายขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศนะครับว่า สวยขนาดไหนนะครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่าหาดทรายขาวนะที่ว่าเรียกว่าหาดทรายขาวเพราะว่าทรายจะขาวละเอียดนะครับเหมือน ปุยแป้งอะไรประมาณนั้นนะครับคนแถวนี้ก็เรียกนะครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวเขาจะมาดำดูปะการังนะครับ นะ ทรายสวย นะครับ นี่ครับตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาครับ พอดีผมก็เตรียมจะลงไปดำนะครับแต่ว่า ขอดูความงามของ ชายหาดก่อนนะครับ ครับ นักท่องเที่ยวนะครับก็ลงไปดำดูปะการังนะครับ นี่ฮะ บริเวณนี้ก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาดำ น้ำนะครับดูปะการังดู ปลานะครับดูสัตว์ทะเลนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับ นี่ฮะ ถือว่าเป็นกิจกรรมยอดนิยมนะครับมาสตูลก็ต้องมา ดำน้ำดูปะการังที่นี้นะครับ นะฮะ ครับ นี่ฮะ น้ำทะเลใสนะครับชายหาดก็สวยนะครับสีขาวเหมาะมากครับกับการมาดำน้ำ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ผมวันนี้นะครับ หรั่ง นะครับพามาดูการดำน้ำนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงไปดำน้ำเพื่อดูปะการังนะครับวันนี้ครับหรั่งรอบโลกสวัสดีครับ